ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นชาว Roblox ทุกคนนะครับ วันนี้ก็คืออยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่าอีกแล้วนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตโค้ดนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับก็เรียกร้องขอกันมานะครับว่าพี่มีโค้ดใหม่หรือเปล่า พี่อัปเดตโค้ดให้ดูหน่อยนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าคลิปนี้นะครับมีทั้งโค้ดเก่าและโค้ดใหม่นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากอยู่รอดนะครับเนาะจนถึง หนึ่งร้อย วันหนึ่งถึง หนึ่งพัน วันนะครับพี่มีสูตรลับด้วยนะครับและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกับพี่สามารถ add พี่มาได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับที่อยากเล่นกับพี่มากๆนะครับเนาะตอนนี้พี่กำลังทยอยเล่นอยู่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทยอยรับแล้วกันนะครับเพราะว่าคน add มาก็เยอะมากๆนะครับทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่พี่ยังไม่ได้รับนะครับทุกคนและพี่จะพยายามรับแล้วก็เล่นด้วยกันนะครับทุกคนมา เรามาอัปเดตโค้ดกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับโค้ดแรกทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับโค้ดแรกก็คือเป็นโค้ด ฮาโลวีนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดฮาโลวีนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน H A L L O W E E N E แล้วก็ V E N T นะครับทุกคน Halloween Event นะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับที่เรียกว่าเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใส่ไม่ทันนะครับก็คือจะไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับเพราะว่า จี เอ็ม แจกให้นะครับก็เรียกได้ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับก็ลองไปใส่ดูนะครับบางทีก็ยังไม่หมดนะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ดลูกอมนะครับเนาะหรือว่าโค้ดโทเค็นนะครับเนาะสิบห้า อันนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ Happy Halloween นะครับก็คนก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับก็คือแบบว่า H A P P Y แล้วก็ H A L L นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ทุกคนสามารถพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ เพิ่มตัว O นะครับเนาะก็ W นะครับหรือว่าพิมพ์ Halloween ก็ได้นะครับเนาะก็คือมันจะเป็นแบบว่า Happy Halloween นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดที่สองนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดที่สองนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า ยังไม่ได้ใส่โค้ดยังไม่ได้แบบว่าลองใส่ก็ลองใส่ดูได้นะครับส่วนคนที่เคยใส่ไปแล้ว มันจะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับทุกคนสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับทุกคนก็ไปใส่ได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โค้ดต่อมาเป็นโค้ดเก่ากันบ้างนะครับทุกคนโค้ดเก่านะครับเนาะอาจจะมีโอกาสเปิดให้ใส่ก่อนอัปเดตนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวเก่านะครับก็คือ F R E E นะครับแล้วก็ D I A นะครับแล้วก็ M O นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ N นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ free diamond นะครับทุกคนก็คือจะได้ diamond นะครับหรือว่าจะได้เพชรสิบห้าเพชรได้นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรียกได้ว่าจะได้สิบห้าเพชรนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าเอาไปใส่ได้นะครับเพราะว่าเป็นโค้ดตัวเก่านะครับบางทีก็หมดอายุไปแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่า หลายคนขอมานะครับว่าถ้าหมดอายุไม่เป็นไรนะครับเนาะขอแค่พี่นะครับเนาะรีวิวให้ดูนะครับว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับทุกคนพี่ก็จัดไปนะครับแล้วก็ต่อมาโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ F A นะครับเนาะแล้วก็ A F นะครับเนาะแล้วก็ T E R P A R แล้วก็ T Y นะครับหรือว่า after party นี่นะครับทุกคนเรียกได้ว่าโค้ดนี้เราก็จะได้สิบห้าเพชรนะครับเนาะพี่เพิ่งใส่ไปประมาณสองวันหลังนะครับก็ยังใส่ได้อยู่ถ้าคนไหนเอาไปใส่ใส่ไม่ได้ก็แสดงว่าทุกคนเคยใส่ไปแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโค้ดที่โคตรจะดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นโค้ด diamond สิบห้าเพชรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็คือ P O T I นะครับเนาะแล้วก็ O N M A K I N G นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใช้นะครับทุกคนก็ไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในสองคนนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะเอาไปใส่กันได้นะครับเพราะว่าเป็นโค้ดตัวเก่านะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเป็นโค้ดตัวเก่านะครับแต่พี่คิดว่าน่าจะหมดอายุแล้วนะครับก็คือ Y A Y F I นะครับเนาะแล้วก็ H H นะครับแล้วก็ I N G นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโค้ดตัวเก่านะครับและเก่ามากๆด้วยนะครับเนาะก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับคนที่เคยใส่ไปแล้วก็จะไม่สามารถใส่ได้นะครับเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเราจะได้เพชรนะครับเนาะเรียกได้ว่าสิบห้าเพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ S P O O K นะครับทุกคนแล้วก็ Y นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับให้พิมพ์ตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเพิ่มด้วย H E นะครับทุกคนก็ถือว่า โค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดตัวเก่าเหมือนกันนะครับเนาะก็ลองไปใส่ดูได้ก่อนที่จะอัปเดตนะครับบางที จี เอ็ม ใจดีอาจจะเปิดให้ใส่ก็ได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นโค้ดตัวเก่านะครับเนาะพี่คิดว่าโค้ดตัวนี้ก็น่าจะหมดอายุแล้วนะครับเนาะแต่ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าโค้ดตัวนี้ก็เคยแจกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ให้พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ T H A N นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ K นะครับหรือว่า thanks นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็ตามด้วย G นะครับเนาะแล้วก็ I นะครับทุกคนแล้วก็ V นะครับเนาะแล้วก็ I อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ N นะครับ แล้วก็ G นะครับ แล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่เคยใส่ก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดเก่าเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเกมนะครับเก้าสิบเก้าคืนในป่านะครับเรียกได้ว่าตอน จี เอ็ม แจกนะครับต้องรีบเอาไปใส่เลยนะครับเพราะว่าใครเร็วใครได้นะครับเนาะเพราะว่ามันจะหมดอายุเร็วมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันจะไม่เหมือนเกม Blox Fruits อะไรประมาณนี้นะครับที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดใหม่เรื่อยๆนะครับแต่เกม เก้าสิบเก้า คืนนะครับมันจะมีโค้ดเก่าและโค้ดใหม่นะครับที่ผสมกันไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่าพลาดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นในสองกิจกรรมอยากได้ในสองกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอยากเล่นกับพี่หรือว่าอยากได้ของอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย